สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรทุกคนนะครับ มาพบพ้อกันกับสวนเกษตรนักรบนะครับ มื้อนี้ผมพาเบิ่งผักสลัดนะครับ ที่ปลูกไว้นี่ครับ อยู่ในแปลงนะครับ เดี๋ยวอาจเคยเห็นแล้วล่ะ ถ่ายลงทุกเที่ยวนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิมาให้เบิ่งคือผมเปลี่ยนแปลงจากเฮาใส่แกลบดิบเนาะ บาดทีนี้เอาใบไม้มาใส่ เป็นใบหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ โอเคครับ นี่ครับ คือผักสลัดที่ผมบอกว่าปลูกคือเก่านะครับ แต่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเฮาเปลี่ยนแปลงจากดินเฮาใส่แกลบไปดิบเนาะ ผมเปลี่ยนมาใส่เป็นใบไม้นะครับ แต่ก็สิมีหญ้าขึ้นนิดนึงนะครับ ใบไม้ ใบพวกนี้เป็นใบฉำฉานะครับ หรือใบก้ามปูเอิ้น ใบฉำฉานะครับ ไปกวาดมาแล้วมาใส่เบิ่งนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินชุ่มชื้นนะครับ อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับ ที่เราเห็นเดินยาวอยู่พุ้นนะครับ เป็นแปลงสลัดแปลงยกสูงนะครับ วิธีการปลูกช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะ มันสิค่อนข้างปลูกยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนร้อน เฮาก็ใส่สแลมกางไว้นำนี่ครับ สแลมที่กางนะครับ เฮาสิเฮ็ดเป็นสแลมไว้แล้วก็คลุมไว้เลยนะครับ ยามเว็น เพราะว่าว่าซั่นมันลวกเบิดครับ มันร้อนนะครับ อ้าว แล้วอีกด้านหนึ่ง ด้านตัวนี้สิเป็นใส่แกลบ มันมีหลายแบบนะครับ อันเนี้ย แปลงนี้สิเป็นใส่แกลบนะครับ ใส่แกลบดิบเบิ่งคือเก่านะครับ ใส่แกลบดิบก็สิประมาณนี้นะครับ ก็สิแตกต่างนะครับ เอาเบิ่งตัวนี้ ใบไม้คือกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นใบไม้ เป็นใบไม้ที่มันทับถมกันนะครับ ผมกวาดมา ผมก็มาใส่เลยนะครับ เป็นใบหยังก่อนนะ เอิ้น ลืมชื่อ ใบประดู่ ใบประดู่ นี่ครับ ใบประดู่เนื้ออ่อนกับใบไผ่นะครับ ใบประดู่ก็มาใส่นะครับ แล้วก็เป็นพวกที่เป็นใบไม้ที่เฮาหมักไว้แล้วนะครับ นี่ และเป็ด มีเล็ดและผิดนะครับ เอาเบิ่งด้านอีกด้านหนึ่ง มันจะต่างกัน ตัวนี้ผมใส่ใบไผ่นะครับ อันนี้ใส่ใบไผ่ เป็นใบไผ่ของเจ้าของเองนะครับ ไผ่ที่เฮาปลูกเป็นไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กินหน่อมันเนาะ เฮาก็ใบมันหลาย ก็เลยเอาลองมาใส่เบิ่งนะครับ มันก็โอเคนะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่ดีนะครับ แต่มันบ่ทันได้เป็นปุ๋ยดอก มันก็ถือว่ามันเก็บความชุ่มชื้นไปในดินให้ได้นะครับ เฮาก็บ่ต้อง อะไรวะ นี่ อันความแตกต่างสองแปลงเห็นชัดเด้ ตัวหนึ่ง อันหนึ่งสิเป็นไอ้ใบก้ามปู หรือใบฉำฉา แล้วก็ตัวนี้เป็นไผ่นะครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกอันหนึ่งก็คือ ผมสิให้เบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับ อีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้คือเป็นใบไม้ที่มันหมักแล้วนะครับ มันเปื่อยอยู่เนี่ย บัดทีนี้มันเป็น คือเขาเอิ้นหยังก็ เหมือนกันกับไอ้ ตัวเขาเอิ้นแมงคามอะ แมงคามด้วงนะครับ ด้วงแมงคาม มันกินแล้วมันก็ขี้มาเป็นก้อน เป็นปุ๋ยดี อันนี้เป็นคะน้านะครับ คะน้าเห็ดหอม นี่ ปลูกไปดันครับ ซึ่งผสมหลายๆ รูปแบบนะครับ แต่มันเป็นหอม อันนี้ก็เป็นผักชีลาว แต่ว่าบ่งาม <laughs> บ่งามปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งนะ มันเป็นชีจีนนะครับ อันนี้เป็นผักชีจีนครับ ผักชีจีนก็บ่งามปานใดนะครับ นี่ผักหอม หอมแขวเลื่อย หรือหอมปีนะครับ แขวเลื่อย เอามากินแล้วก็เอามาปักๆ ไว้ซื่อๆ นะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับ ดูนี่นะครับ โอเคครับ ครับ ก็ประมาณนี้ คือสวนผักในบริเวณนี้ก็เป็นสามแปลงใหญ่ๆ นะครับ ความยาวก็ประมาณ 8 เมตรนะครับ 8 เมตร อีกอันหนึ่งด้านนั้นก็ 8 เมตรนะครับ สามแปลงนะครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวพ้อกันรอบหน้ามันใหญ่ๆ ถ่ายเบิ่งงามๆ นะครับ สวัสดีครับ